สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับกยทก็ได้มีการเดินหน้าผลักดันโครงการชะลอการขายยาง ลดความผันผวนด้านราคานะคะ ยกระดับรายได้และก็คุณภาพชีวิตค่ะสำหรับโครงการชะลอการขายยางเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ช่วยควบคุมปริมาณผลิตยางพาราที่เข้าสู่ตลาดให้เหมาะสมกับการใช้ยางค่ะ เพื่อลดความผันผวนด้านราคาทำให้ราคายางพารามีเสถียรภาพนะคะ เป็นการช่วยเหลือและก็เสริมสภาพคล่องให้กับสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง ในระหว่าง รอการขายผลผลิตนั่นเองค่ะ ให้สามารถขายผลผลิตยางของตนเองในช่วงที่ราคาอยู่ในระดับที่เหมาะสมและพึงพอใจมากที่สุดนะคะ ไม่จำเป็นต้องรีบจำหน่ายผลผลิต เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบอาชีพด้วย ยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะ สำหรับดอกเตอร์เพิกเลิศวงศ์พงศ์ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยค่ะ ก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่า กยท.เริ่มดำเนินโครงการชะลอการขายยาง มาตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์หลักนะคะ ก็เพื่อชะลอการขายยางออกสู่ตลาด ในช่วงตลาดราคายางพาราผันผวน หรือระดับราคายางยังไม่เป็นที่พอใจนะคะ โดยกยท.จะสนับสนุนงบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของมูลค่ายางที่สถาบันเกษตรกรรวบรวมมาเข้าโครงการนั่นเองค่ะ เป็นเงินทุนหมุนเวียนปลอดดอกเบี้ย สาม เดือน เพื่อใช้เป็นทุนในการเสริมสภาพคล่องนะคะ ให้กับสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง ระหว่างรอการขายยาง ทำให้สถาบันสามารถนำเงินไปใช้ ในการรับซื้อยางรวบรวมผลผลิตจากสมาชิก ไม่จำเป็นต้องรีบขายยางนะคะ หากราคาไม่เป็นที่พอใจ ถือเป็นการรักษาเสถียรภาพราคายางของประเทศไทยด้วย ซึ่งได้รับความพึงพอใจจากเกษตรกรชาวสวนยางเป็นอย่างมากค่ะ จึงอยากให้สถาบันเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรนะคะ แต่ละแห่งนะคะ พยายามเรียนรู้เรื่องการตลาดให้เป็น ซึ่งปัจจุบันเกษตรกรก็พอรู้กันแล้วว่า ช่วงไหนควรเก็บช่วงไหนควรขาย ช่วยลดความเสี่ยงด้านราคายางพาราแก่เกษตรกรได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ภายใต้งบประมาณโครงการกว่า สามพัน ล้านบาทก็คาดว่าจะมีปริมาณผลผลิตยางเข้าร่วมโครงการได้ถึง แปดหมื่นห้าพัน ตัน ซึ่งปัจจุบันมีสถาบันเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ เข้าร่วมโครงการนี้ทั่วประเทศจำนวน หกสิบสี่ สถาบันแล้วนะคะ เป็นกลุ่มเกษตรกรในภาคเหนือ สามสิบ สถาบัน มีกลุ่มเกษตรกรที่รวมตัวกันนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กลุ่ม โดยกลุ่มเกษตรกรเหล่านี้จะพัฒนาสร้างความเข้มแข็ง สร้างความมั่นคง ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยางค่ะ และกยท.นะคะ จะยังคงมุ่งมั่นในการดำเนินโครงการและมาตรการต่างๆ ที่จะช่วยเหลือและก็พัฒนาอุตสาหกรรมยางพาราของประเทศไทย ให้ยั่งยืนต่อไป ซึ่งดอกเตอร์เพิกนะคะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าด้านนายสุทัศน์นะคะต่างวิริยกุลนะคะรักษาการแทนผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยได้กล่าวเพิ่มเติมกยทลงพื้นที่มาหลายมากลุ่มเกษตรกรทำสวนยางลุ่มน้ำแม่ทาสีเขียวนะคะซึ่งเป็นจุดรับซื้อยางก้อนถ้วยจากเกษตรกรประมาณ สองร้อย ตันต่อปีโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะได้เข้าร่วมโครงการชะลอการขายยางกับกยทมีปริมาณยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเข้าร่วมโครงการแล้วทั้งสิ้นประมาณ สองแสน กิโลกรัม คิดเป็นมูลค่าก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ด ล้านกว่าบาทนั่นเองค่ะซึ่งระหว่างจัดเก็บรอจำหน่ายนะคะก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลกรัมคิดเป็นมูลค่าประมาณ สอง ล้านกว่าบาทค่ะการดำเนินการโครงการชะลอการขายยางนะคะทำให้ได้รับเงินจากการขายยางมาเป็นเงินทุนของกลุ่มสามารถรับซื้อยางจากสมาชิกทำให้เกิดสภาพคล่องในการดำเนินงานสามารถเก็บยางไว้ในโรงรวบรวมยางเพื่อขายในช่วงราคาที่เป็นที่พอใจเกษตรกรจึงได้ส่วนต่างเพิ่มขึ้นและเกษตรกรได้รับเงินทันทีสามารถนำไปใช้จ่ายชีวิตประจำวันได้นั่นเองค่ะ